สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชม <coughs> เพื่อไอเถอะ อ่าอิตาเวนตกดินคำคอยนะคะท่านผู้ชมแอดมินกะ ขอหวยลาวคือเก่านะคะท่านผู้ชม แนวทางหวยลาวนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม มื้อนี้แอดมินก็จะมาหา อ่าย่าจอมปลวกอาถรรพ์นะคะสุดแดงอยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมอิตาเวนตกดินนะคะ แอดมินก็จะมาขอยาคือเก่านะคะท่านผู้ชมก็บ่ยอมแพ้นะคะ ก็เพื่อว่าอาจจะเป็นตัวเลขโชคละโชคลาภงวดนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชม อ่า นี่นะคะบริเวณโอ้ยยุงไล่หลายนะคะ เสียงยุงมาหลายใช่ ยาเอ้ยงวดบางหันกันหลุดไป อันบางหันเพิ่นให้ถูก ไอซีโอซีอันซีหกเนาะนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเขาจะว่าเขาไอไปจุดเมื่อนั้นมันออกห้าน้อยทั้งสองอันทั้งสองน้อยเพิ่นว่า แอดมินก็เลยจะมาขอโชคขอลาภอีกอ่าในงวดวันที่ยี่สิบสอง จอมปลวกอาถรรพ์ของเฮานะคะท่านผู้ชมแอดมินก็ มาขอกับยาต่อนะคะหกโมงแลงพอดี งวดหน้ายาที่ยังเห็นสามหาหาสามมันนะชัดๆเลยงวดมันหันก็เห็นตาหาเนาะบางว่าสิออกหาสามตัวเก้า สาธุสาธุยาเอ้ย ลันมาขอลาพัฒนาขอตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่ยี่สิบสอง เดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตรงกับวัน พุธเด้อยา ผู้ใดเข้ามารับชมกันเขาเจ้ามีโชคมีลาภนะคะเขาก็จะ จุดธูปนะคะขอยาก่อนนะคะ โอ้ยยุงหลายหลาย มันเข้าเด้อยาคันบ่เข้างวดนี้ลูกก็สิบ่มารบกวนยาเลยเด้ ทีนี้ จะลองมาขอเบิ่งอีกงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเขาก็ เพื่อเกิดค่ายาเพิ่นให้เป็นตัวเลขโชคลาภเนาะ นี่มาเอาหกโมงอีตะเวนตกขี้ดินนะคะ โอ้ยเลขอันหนึ่งเก่าคืองามแทนแม่นบ่นะคะท่านผู้ชม ซองมึงไปน้ำกันเด้อผู้ใดเห็นตัวใดนะคะกะ เที่ยว่าเพิ่นอาจจะให้บ่คือกันนะคะบางคนก็เห็นบ่คือกันเนาะ กันผู้ใดเข้ามาเห็นย่าเอ้ยดลจิตดลใจให้เขาเจ้าเห็นตัวเลขโชคลาภ ในงวดวันที่ยี่สิบสองนี้เด้อ นี่นะคะท่านผู้ชมเฮากะ มาขอตัวเลขกับ ย่าจอมปลวกนะคะ ส่วนมากคนจะอยู่นี่ล่ะมาเข้าฝันตลอดนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้แอดมินจะขอหวยลาวไปสักก่อนนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วแอดมินฝันได้ ซื้อขึ้นซื้อลงหมดนะคะท่านผู้ชมก็ได้นะคะ เมื่อเห็นตัวใดนะคะก็คอมเมนต์มาบอกหมู่เด้อบางเทื่อเพิ่นก็ให้บ่คือกันนะคะท่านผู้ชม ยุ่ง งวดที่แล้วก็เอาอยู่หม่องนี้ละนี่ เห็นที่จังเอารูปก่อน เอารูป รูปขึ้นก่อน มีแตะเลขหาเนาะ งวดบางหันกะหาหลายหลายนะคะท่านผู้ชมก็มาออกแต่ตัวเก่า วันนี้เลขหนึ่งก็มาหลายแท้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ว่าแอดมินกะ ถือว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมผู้ใดเชื่อกะ เตียยาเพิ่นอาจจะให้เป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้เนาะนะคะท่านผู้ชม นี่ตัวเลขหนึ่งเลยค่ะ บรรยากาศเงียบสงัดนะคะท่านผู้ชมบรรยากาศในป่าเนาะ บรรยากาศรอบๆกันนะคะ โอ้ยยุงมาหลายแท้เนาะ ตะกี้ก็พากันมาเอาอยู่นี่ละ นี่แต่เครื่องเส้นไหวนะคะท่านผู้ชม ยุง ที่เก่ากับมาซองอยู่หม่องนี้นะ นี่แต่เลขหาเนาะ เป็นไปที่เลขถูกยานะคะ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อนะคะท่านผู้ชมขอให้ญาดลจิตดลใจเด้อ ห้าตัวเดียวนะคะแล้วสิหายยัง เออเลขขึ้นระบัดที่นี่ เลขห้าสองมางกลางระบัดที่ขึ้นหายังท่านผู้ชมเมืองกันนะ มื่อหันเลขว่าท่านละขึ้นเด้ นี่ไม่ได้ขึ้นแล้วนะคะ โอ้ยคือเห็นเลขจังสี่เนาะบาดนี้ เห็นเลขสิบสองแม่ท่านผู้ชม เมื่อหันว่าเห็นตัวเลขนะคะมันเห็นเลขสิบสองขึ้นมาขอรอนะคะ หรือว่าผู้ใดเห็นตัวใดนะคะ แอดมินเห็นหนึ่งสอง รอเลขธูปนะคะ โอ้ยมันไม่เห็นตรงกันหาหนึ่งสองบาทนี่ท่านผู้ชม เอา มาเข้ากันอยู่ในอันนั้นแท้ อ้าวบัดที่นี่ เอาท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณเด้อแอดมินเห็นสิบสองอยู่ในอัน อัน ในโพนเพิ่นนะคะมันมาจุดธูปมาได้สิบสองนะคะท่านผู้ชม เอาคือเป็นจังสันนะคะโอ้ยก็ขอให้ตรงกันเด้อยาเด้อ ห้าหนึ่งสองนะคะ เลขธูป ย่านสุดแดงนะคะจอมปลวกอาถรรพ์นะคะ คืนวันพระนะคะท่านผู้ชม อาจจะฝันดีก็ได้นะคะท่านผู้ชมอันนี้แต่ว่าแอดมินเห็นกระแปลกอีหลี โอ้ยเห็นเลขสิบสองอยู่หมองนี้นะคะเบิ้งเนี่ยนี่นี่ เป็นหนึ่งสองมาผู้ใดเห็นคือกันบ่นี่เบิ้งเอานะคะท่านผู้ชมนี่ มันก็สิคือกันนะนะคะ เอ้ยขอฝากเลขธูปย่าเด้อท่านผู้ชม ให้ย่าให้เป็นตัวเลขโชคลาภคุณผู้ชมก็ได้เด้อนะคะ นี่สิบสองนะคะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์แอดมินนำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะคะท่านผู้ชมโอ้ยยุ่ง สวัสดีค่ะนะคะ ธูปย่าเด้อหาหนึ่งสองตรงกันก็อยู่ในจอมปลวกนะคะท่านผู้ชม นะคะ มีโชคมีลาภเด้อย่าเอ้ย ดูบรรยากาศรอบๆก่อน มีแต่เครือใหม่นะคะท่านผู้ชม ว่าก็สิเป็นแบบว่าเครือใหม่เก่าโบราณนะคะ ขอฝากตัวเลขนะคะห้าหนึ่งสองนะคะเลขถูกอยู่ในจอมปลวกกันหนึ่งสองแอดมินเห็นแต่ว่าท่านผู้ชมเห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาได้นะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ